ลาบไก่ทุกคน ลาบไก่เนื้อทอด กินข้าวก่อนไปทำงาน
ชีวิตคนกรุงเทพ
มักเนื้อทอดเพิ่น นัวนัว
ช่วงลูกไปโรงเรียนแล้วก็กินข้าว เฮ็ดงาน พี่น้องข้อย
วงนาเข้าบ้าน
มันจะเว้า
คนรูปหล่อก็ออกกล้องแน่เนาะจ้ะพี่น้อง
<laughs> คือบอกเอง บอกเอง ไม่ใช่ฮะ น้ำมะแตงบอกมะนาวสด โอ้ย
ซื้อเพิ่นจะลาบไก่ เนื้อทอดนี่ก็ซื้อเพิ่น ไม้ละสิบ นัวนัวพี่น้อง
เอาสามนาทีลง YouTube
กิน กับข้าวเหนียว สุดยอดเลยอ่ะ แซ่บ
ซื้อเนื้อแห้งเธอให้มัน